ก็สวัสดีครับร้าน Maxcom 2นะครับวิดีโอนี้เป็นวิดีโอผล test นะผม จะเป็นผล test การ์ดจอทาง Gigabyte นะผมจะเป็น Gigabyte NVIDIA GeForce GTX 750 Ti OC 2 GB นะครับตัวนี้2พัดลมนะครับ พัดลมไม่คลอนไม่โยกนะครับ นะครับ WindForce นะครับ ขาการ์ดจอไม่มีบิดเบี้ยวนะครับ มี HDMI 2 พอร์ตนะครับผม แล้วก็ HDMI 2 พอร์ตนะครับ เสียบเป็น HDMI เข้าหน้าจอนะครับ ดูเพจหลังกันนะครับ เพจหลังนะครับ วายร้านนะครับ SN จะเป็น 160941019 367 นะครับผม นี่นะครับ มันดูส่วนหลังหน้าจอกันนะครับ นี่นะครับ สินค้าเปิดติดปกตินะครับผม อันนี้ไปโดนสาย HDMI นะครับ นี่นะครับ ก็หาด้วย GPU Z นะครับ ก็จะเจอ NVIDIA GeForce GTX 750 Ti นะครับ Memory Size จะอยู่ที่2 GB Memory Type จะเป็น GDDR5 นะครับ EPIDA นะครับ สินค้าเปิดติดปกตินะครับผม ผ่านครับ